สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ทำให้กองทัพอเมริกันเนี่ยพ่ายแพ้ไปในสงครามเวียดนามแน่นอนว่าผลของสงครามเนี่ยนะครับผมมันออกมาจากหลายปัจจัยรวมๆกันถูกไหมวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงนะครับผมองค์ประกอบหลักของแท็กติกที่กองกำลังเวียดกงและกองทัพเวียดนามเหนือใช้ในการรบแบบสงครามกองโจรสิ่งนั้นเนี่ยมันคือเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินนั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงอุโมงค์เวียดกงกันว่ามันเป็นยังไงมีลักษณะยังไงข้างในมีอะไรอยู่บ้างและความน่ากลัวของกับดักข้างในนั้นถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอุโมงค์เวียดกงเนี่ยถูกใช้งานนะครับผมอย่างแพร่หลายตั้งแต่ช่วงสงครามอินโดจีนครั้งที่1ในการต่อสู้กับกองกำลังฝรั่งเศสไปจนจบสงครามเวียดนามในปี 1975 ซึ่งเครือข่ายอุโมงค์พวกนี้เนี่ยมักจะถูกขุดอยู่ตามเมืองหรือพื้นที่ที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ต่างๆโดยจุดที่เครือข่ายอุโมงค์นี้ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่เมืองกูจีที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงของเวียดนามใต้อย่างไซ่ง่อนเพียงไม่กี่กิโลเท่านั้นเองซึ่งไอ้เครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยนะครับผมมันได้สร้างความได้เปรียบหลายต่อหลายอย่างให้กับกองกำลังของฝ่ายเวียดนามเหนือและเวียดกงไม่ว่าจะเป็นนะครับผมการใช้เป็นฐานที่มั่นฐานทหารซึ่งจะแตกต่างจากกองกำลังของสหรัฐและทางเวียดนามใต้ใช่ไหมครับผมที่ฐานทัพเนี่ยก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนดินในขณะที่ฐานในอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยนะครับผมสามารถใช้ในฟังก์ชันเดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่พักศูนย์บัญชาการที่เก็บอาวุธที่เก็บเสบียงศูนย์ปฐมพยาบาลและอื่นๆที่สำคัญทุกอย่างจะถูกสร้างอยู่ในเครือข่ายอุโมงค์นี้นอกจากเป็นฐานทัพแล้วเนี่ยเครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยนะครับผมยังเป็นเส้นทางส่งเสบียงส่งอาวุธส่งกำลังส่งอาหารไปยังที่มั่นต่างๆในพื้นที่นั้นๆและยังสามารถเป็นเส้นทางหลบหนีเส้นทางถอนกำลังให้กับทหารไว้ใช้รบในสงครามกองโจรได้เพราะการตรวจเจออุโมงค์เหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยปากทางเข้าออกเนี่ยได้ถูกสร้างซ่อนเอาไว้ในสภาพแวดล้อมอย่างดีไม่ว่าจะเป็นใต้พงหญ้าใต้ขอนไม้หรือถ้าเป็นในเมืองเนี่ยนะครับผมทางเข้าบางทางเนี่ยอาจจะเชื่อมโผล่มากลางหมู่บ้านโผล่มากลางเล้าหมูยังมีเลยซึ่งเป็นสถานที่ที่ฐานอเมริกันเนี่ยมักจะคาดไม่ถึงเลยไม่ได้ส่งคนเข้าไปตรวจซึ่งทางเข้าบางทางเนี่ยนะครับผมอาจจะกว้างเพียงแค่เมตรเดียวหรือน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมกองกำลังเวียดกงเนี่ยเลยสามารถรบในสงครามกองโจรได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นทั้งในเชิงรับหรือเชิงรุกอย่างในเชิงรับเนี่ยถ้าหน่วยลาดตระเวนเนี่ยเจอนะครับผมฐานอเมริกันผ่านมาในพื้นที่แถวนี้เขาจะทำหน้าที่นะครับผมเป็นเหยื่อล่อให้พวก GI เนี่ยวิ่งตามเข้ามาติดกับในเครือข่ายอุโมงค์ทหารเวียดกงที่ซุ่มรออยู่นะครับผมในบังเกอร์หรือหลุมที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยก็จะเปิดฉากซุ่มโจมตีเท่านั้นยังไม่พอหลายๆจุดเนี่ยก็มีการขุด punji trap หรือกับดักหลุมไม้แหลมไว้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยยังเป็นแค่ soft ๆนะครับผมเป็นเลเวลบนพื้นอยู่ ลองทหารอเมริกันเนี่ยเข้ามาในอุโมงค์ก่อนนะครับผมจะเจอกับฝันร้ายของจริงแต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับผมว่าในอุโมงค์เนี่ยเวียดกงเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้กับทหารอเมริกันบ้างแต่เรามาดูประโยชน์ข้อต่อไปมันก่อนดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงการรบเชิงรับไปถูกไหมเชิงรุกเนี่ยนะครับผมเครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันพวกเขาจะใช้งานนะครับผมในการขุดเครือข่ายขนาดเล็กในละแวกพื้นที่ใกล้ๆเป้าหมายจุดยุทธศาสตร์ของศัตรูเพื่อใช้ในการส่งกำลังเข้าตีเป้าหมายเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นอุโมงค์กูจีที่เราได้เล่าไปว่าอยู่ใกล้ไส้ง่อนเพียงไม่กี่กิโลเท่านั้นและประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยนั่นก็คือมันสามารถใช้เป็นหลุมหลบภัยได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการโจมตีด้วยปืนใหญ่การทิ้งระเบิดเนปาล์มเนี่ยถึงแม้ว่าป่าข้างบนเนี่ยจะถูกเผาเหี้ยนหายไปหมดเลยแต่มันก็อาจไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับอุโมงค์เวียดกงแม้แต่น้อยนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีประโยชน์ในเรื่องของสงครามจิตวิทยาด้วยเพราะทั้งทหาร GI และทหารเวียดนามใต้เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าอุโมงค์เวียดกงเนี่ยคืออะไรอันตรายขนาดไหนแต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันถูกขุดไว้ตรงไหนบ้างถ้าพวกเขาได้รับภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ศัตรูเนี่ยแล้วได้ยินเสียงป่าพูดได้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ากำลังใจในการรบเนี่ยหดหายไปเลยเพราะอาจจะกำลังมีใครจ้องมองพวกเขาอยู่ในป่าลึกเหล่านั้นก็เป็นไปได้ในข้อสรุปเนี่ยอุโมงค์เวียดกงเนี่ยนะครับผมทำให้กองกำลังฝั่งเวียดนามเหนือเนี่ยนะครับผมสามารถสร้างเสถียรภาพในการป้องกันและควบคุมพื้นที่ต่างๆอย่างมั่นคงและยั่งยืนซึ่งเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงพวกเขาสามารถโผล่ขึ้นมาโจมตีแล้วก็มุดกลับลงไปหรือไม่ก็รอให้เหยื่อพวกเขาเนี่ยเดินทางเข้ามาและจัดการได้เหมือนลูกเจี๊ยบในกำมือจึงไม่แปลกเลยว่าอุโมงค์เนี่ยนะครับผมเป็นสิ่งที่กลายมาเป็นอุปสรรคหลักสำหรับกองกำลังสหรัฐและเวียดนามใต้ในการต่อสู้อย่างมากทีนี้เรามาส่องข้างในอุโมงค์กันดีกว่าว่าเครือข่ายอุโมงค์เนี่ยมันมีองค์ประกอบสำคัญอะไรอยู่บ้างที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพขนาดนี้อย่างแรกเลยคือ Facility ห้องต่างๆก็อย่างที่เราบอกไปนะครับผมเป็นองค์ประกอบที่ทำให้อุโมงค์ธรรมดาเนี่ยกลายมาเป็นฐานทหารได้อย่างแรกเลยเนี่ยคือ living quarter ครับอธิบายง่ายๆเนี่ยก็คือส่วนของค่ายทหารนั่นเองโรงนอนนะครับผมที่เป็นที่ให้ทหารแต่ละคนเนี่ยพักผ่อนอาจจะเป็นเปลอาจจะเป็นเตียง2ชั้นอาจจะเป็นเบาะนอนก็แล้วแต่กันไปห้องต่อมาคือห้องเก็บของนั่นเองห้องเก็บของเนี่ยก็อาจจะถูกแบ่งจำแนกนะครับผมเป็นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาวุธกระสุนปืนอาหารเสบียงทรัพยากรที่สำคัญต่างๆก็จะใช้เครือข่ายของอุโมงค์เนี่ยแหละในการเติมเสบียงหรือส่งกำลังบำรุงไปยังจุดต่างๆในพื้นที่และนอกจากนั้นในหลายอุโมงค์เนี่ยก็จะมีจุดที่เชื่อมต่อกับบ่อน้ำบาดาลทำให้มีทรัพยากรน้ำใช้ได้อย่างไม่จำกัดต่อมาในส่วนของศูนย์บัญชาการส่วนของศูนย์บัญชาการเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีห้องหลายห้องไม่ว่าจะเป็นห้องวอลลุ่มที่ใช้ในการวางแผนการรบห้องประชุม และห้องสื่อสารที่จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับเจ้าหน้าที่วิทยุประจำอยู่ และนอกจากโซนของศูนย์บัญชาการแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับผมคือส่วน Facility ที่ไว้ใช้ยังชีพ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวนะครับผมซึ่งห้องครัวเนี่ยก็จะมีท่อระบายกลิ่นท่อระบายอากาศขึ้นไปสู่ด้านบน กระจายเป็นหลาย ๆ ท่อเล็ก ๆ นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ทหารอเมริกันเนี่ยตรวจพบเจอ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีศูนย์พยาบาลนะครับผมก็อาจจะเป็นห้องประถมพยาบาลเล็ก ๆ หรือเป็นโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ใต้ดินเลยก็เป็นไปได้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมมันคือระบบระบายอากาศนั่นเอง ที่นี้ผมว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอฟังความน่ากลัวความอันตรายของกับดักในอุโมงค์เวียดกงกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปทีละอันเลย เรียกได้ว่าทางกองทัพเวียดกงเนี่ยสรรหานะครับผมเอากับดักแปลกๆมาใช้งานมากมาย อย่างแรกเลยเนี่ยเริ่มที่พื้นผิวของข้างบนสุดก่อนเลย นั่นคือหลุมซุ่มโจมตี หรือที่เขาอาจจะเรียกกันในชื่อของ Spider Hole เป็นหลุมเล็กๆนะครับผมที่ทหารเวียดกงเนี่ยจะซ่อนตัวอยู่ และก็เอากิ่งไม้ใบหญ้าเนี่ยมากำบังด้านบน เมื่อทหารฝ่ายข้าศึกเดินเข้ามาเนี่ยก็ทำการเปิดฉากโจมตีจากรอบด้านได้ ซึ่งถ้าเกิดผ่านด่านแรกมาได้เนี่ยนะครับผมเจอปากทางเข้าอุโมงค์แล้ว ภายในเนี่ยจะมีกับดักต่างๆ นานาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นกับดักระเบิดมือที่ซ่อนอยู่ หรือสัตว์ร้ายต่างๆ อย่างงู หรือไม่ก็แมงป่อง หรือเอา basic ไปกว่านั้นเลยเนี่ยนะครับผมกับดักหนามต่างๆเนี่ยก็ถูกใช้งานในเครือข่ายอุโมงค์เหมือนกัน ซึ่งในนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทหารเวียดกงเนี่ยไม่โดนเองเหรอกับกับดักเหล่านี้ ความน่ากลัวของเครือข่ายอุโมงค์นี้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวการขุดอุโมงค์ด้วย เพราะพวกเวียดกงเนี่ยไม่ได้ขุดอุโมงค์นี้เป็นทางตรงๆ พวกเขาจะขุดนะครับผมซับซ้อนไปซับซ้อนมามีทางแยกแล้วแยกอีก เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเขาวงกตเลย ซึ่งทหารเวียดกงแต่ละคนเนี่ยก็ต้องจำเครือข่ายของอุโมงค์ให้ดีนะว่าไปทางไหนไปซ้ายไปขวาจะมีการเขียนสัญลักษณ์ไว้ ที่พวกเขาจะรู้กันเอง ส่วนสำหรับทหารอเมริกันเนี่ยนะครับผมที่ต้องรับหน้าที่เข้ามาเคลียร์อุโมงค์เหล่านี้นะครับผมซึ่งหน้าที่นั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่า Tunnel Rat ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเลือกมาเป็นทหารที่ตัวเล็กเพราะอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยมีขนาดที่แคบมากๆ เพราะว่าสรีระของคนเวียดนามกับคนอเมริกันเนี่ยต่างกันมากเลยนะทุกคนทั้งความสูงและขนาดตัว หลายจุดของอุโมงค์เนี่ยนะครับผมอาจจะขุดไว้แคบเพียงแค่ครึ่งเมตรทำให้ทหารอเมริกันที่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยเข้าไปไม่ได้ และนอกจากประโยชน์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมพวกเวียดกงเนี่ยยังสามารถซุ่มโจมตีฐานอเมริกันที่หลุดเข้ามาแบบไม่รู้ทางได้ อย่างบางจุดเนี่ยนะครับผมถ้ามันแคบมากเข้ามาได้แค่หัวเนี่ยทหารเวียดกงที่ดักรออยู่เนี่ยอาจจะเอาเชือกเนี่ยมามัดคอทหารอเมริกันคนนั้นให้ตายคาที่ได้เลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นการยิงกันนะครับผมหรือการใช้ระเบิดต่างๆ บางจุดเนี่ยอาจจะมีการทำให้น้ำท่วม เพื่อทำให้ทหารอเมริกันที่ติดอยู่เนี่ยจมน้ำตายก็มีเหมือนกัน หรือบางจุดเนี่ยน่ากลัวไปกว่านั้น มีการเอาศพมาฝังตามกำแพง เพื่อให้ทหารที่ผ่านไปผ่านมาเกิดความกลัว เป็นสงครามจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งด้วย โอ้โห ฟังแล้วไม่มีอะไรดีเลย เป็นทหาร GI ที่ต้องถูกเกณฑ์มารบในสงครามเวียดนามว่าแย่แล้ว การต้องได้รับหน้าที่เป็น Tunnel Rat เนี่ยยิ่งแย่ไปกว่านั้นอีก ซึ่งทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยกันต่อว่า แล้วทหารอเมริกันเนี่ยจัดการยังไงกับอุโมงค์เหล่านี้ล่ะ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือการใช้แก๊สพิษหรือไม่ก็ระเบิดควันในการเคลียร์อุโมงค์ต่างๆเหล่านี้เพราะข้อเสียหลักเลยของเครือข่ายอุโมงค์เนี่ยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของอากาศนั่นเองยังไงคนเราก็ต้องหายใจด้วยอากาศถูกไหมถ้าเกิดฝั่งของอเมริกันเนี่ยเจอนะครับผมสิ่งที่เรียกว่า air shaft หรือช่องระบายอากาศหลักเนี่ยพวกเขาก็สามารถรมควันนะครับผมฐานเวียดกงที่อยู่ข้างในได้ซึ่งนั่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นการจัดการพวกเขาได้ทีเดียวนะเพราะว่าเครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยนะครับผมมันมีทางออกทางหลบหนีได้หลายทางถ้าแก๊สพิษมาเนี่ยพวกเขาก็แค่ใส่หน้ากากแล้วก็ไปออกรูอื่นนะครับผมแล้วก็กลับเข้ามาตอนที่แก๊สเนี่ยมันเบาบางหรือหายไปหมดแล้วก็อาจจะเป็นวิธีที่ใช้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นซึ่งก็นี่แหละครับผมที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอุโมงค์เวียดกงเนี่ยมันน่ากลัวและเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้อเมริกันเนี่ยไม่สามารถชนะสงครามครั้งนี้ได้เพราะการจะจัดการอุโมงค์เหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดจะเข้าไปถอนรากถอนโคนเลยเนี่ยก็คือต้องส่งทหารเข้าไปถูกไหมครับแต่การส่งทหารเข้าไปเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยมันอันตรายมากๆอย่างที่เราบอกไปว่ากับดักต่างๆนานามากมายและ2การส่งทหารเข้าไปเนี่ยส่งเข้าไปได้ทีละ 3-4 คนอย่างมากเพราะข้างในเนี่ยมันทั้งแคบและเล็กทหารอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เกินที่จะเข้าไปในอุโมงค์เหล่านั้นได้นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวสรุปเกี่ยวกับอุโมงค์เวียดกงท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างเนี่ยก็บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ